งานนี้ขอบอกว่าไม่อายทำกินค่ะ อดีตนักแสดงชื่อดังผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายข้าวแกง เป็นนักแสดงไทยที่มีชื่อเสียงจากบทบาทเฮียหมูเจ้าของร้านขายข้าวและของชำในซิทคอมเรื่องบางรักซอยเก้าค่ะสำหรับสมเจตพยัคฆโส ซึ่งสมเจตเองก็เป็นหลานชายของหอมหวนนาคสิริค่ะ เจ้าของคณะลิเกชื่อดัง ซึ่งอาชีพหลักก่อนจะเข้าวงการเป็นนักแสดงลิเกนั่นเอง และเป็นนักแสดงตลก สังกัดคณะกล้วยเชิญยิ้มและสุเทพศรีใส ตามลำดับภายหลังจากสมเจตได้รับคัดเลือกเข้าเป็นนักแสดงสมทบ ในละครเรื่องเฮงเฮงเฮงบางรักซอยเก้าและลูกพี่ลูกน้องตามลำดับ นอกจากการแสดงแล้วสมเจตยังเป็นนักกิจกรรม การกุศลอีกด้วยค่ะ โดยตอนนี้เฮียหมูก็เผยว่าตัวเองเนี่ยผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงแล้ว อยู่ที่ถนนสามวาตะวันตก แม้ว่าจะไม่ได้เงินเยอะเท่ากับอาชีพนักแสดง แต่ก็เป็นอาชีพที่สุจริตขายตั้งแต่ 9 โมงถึง 10 โมง นอกจากนี้เฮียหมูเองยังอัปเดตเรื่องสุขภาพว่าตอนนี้เนี่ยป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว เหนื่อยกับการดำเนินชีวิตแบบปากกัดตีนถีบ แต่ก็ไม่เคยท้อ ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเฮียหมูเขาด้วยค่ะ